เจ๊คีมไก่ขยเอนะอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะเริ่มต้นที่ราคา20บาทนะอ,าาอันนี้ใช้เวลาทอดกีน่นาทีนะประมาณห้านาทีประมาณห้านาทีเนาะจะเป็นเห็ดเห็ดเม็ม เพ็เสียมทองนะน,น่ากินามากเหลือง อ๋อเอ็นนี้เป็นเอ็นไก่นะ เ,เขาจะมีผงนะจะมีผงบาบิก้านะแล้วก็บาบิคิวนะนี่แล้วก็ส,ปสไปซิกแล้วก็ครีท่องหมันล่านะจะเป็นผงเขย่านะเนี่ยอยู่ที่ตลาดเซบวันนะนี่ร้านนี้ขายดีมากนะเริ่มต้นที่ราคา20บาทนะ ก็จะมีมีอะไรบ้างจะมีคา,างกุ้งเนาะแล้วก็จะเป็นปูอัดไก่เนี่ยนะฮะโอ้โหเนี่ยนะฮะเริ่มต้นยี่สบาทนี่ราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทจะมีทั้งหมด5อย่างนะนี่นะด,ดูน่ากินมากทุกคน น,นี่จะเป็นลายหนังไก่ใช่ไหม มานานนี้ ร้านนี้เขาให้เยอะมากนะฮะร้านเจ๊ขครีมนะโอ้โหเมื่อกี้40บาทโอ้โหนะแน่นถุงเลยนะทุกคนเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นธงนะเนี่ยทุกคนนี่มองไปข้างบนนะ ให้แบบจุกๆเลยนะ อันนี้ต่อไปเป็นทอดอะไรครับผมเห็ดเห็ดเนาะเนี่ยเห็ดเห็ดจะขายดีเนาะใช่พ <Okay. S 1> ามาไม่ขาดสายอันนี้แป้งนี่เราก็เป็นตรวของตัวเองเนาะ <Okay. S 1> คิดเองแต่แป้งเขากรอบมากเลยนะทุกคนคือผมกินประจำนะร้านนี้นะขนาดแบบคือแบบเอาไว้นานๆก็ยังกรอบอยู่นะ แต่ข้ามคืนไม่กรอบแน่นอนกรอ,อบไหมอ๋อข้ามข้ามคืนก็กรอบใช่ไหมเออ่เขาจะเป็นสูตรของเขาอันนี้คือใกล้จะสุกแล้วเพราะมันลอยขึ้นแล้วนะ ทำใหม่ๆเออใหม่ๆเลยวันละร้อยโลพี่วันละร้อยโลโอ้โหทุกวันเนี่ยเฉพาะหนังไก่อย่างเดียวนะวันละร้อยไม่พี่รวมอ๋อคือรวมนะอ๋อนี่นะโหเนี่ยร้อยโลอ่าหนังไก่คือหกสิบโลนะต่ออาทิตย์ร้อยโลไม่พอจะเป็นวันวันธรรมดาก็คือร้อยโลถ้าถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นี่ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะ แต่ร้านนี้เขาขายดีมากเจ้าดังในติ๊กต็อกเพี่ยเออเจ้าดังในติ๊กต็อกนะใช่นี่ติ๊กต็อกเจ๊คิมไก่ขยวเพี่ยนติ๊กต็อกเจ๊คิมไก่ขยวอ่านี่นะฝากฝากติดตามในช่องทางติ๊กต็อกนะอ่าเขาจะมีช่องของเขา แต่ว่าหนังไก่ก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะมันไม่เหมือนเห็ดใช่ไหมละ่ะใช่ครับเนี่ยดูลูกค้าหน้าร้านนะโอ้ลูกค้าไม่ขาดสายนะทุกคน จะตลับสี่เียมะหับกมเระหับกม,ม,มันแข็งมันเป็นโฟสแข็งอืมคือ,อ,อ,อว่าคือแข็งอ่ะผอะไรดีคะขอ อเนะี่ยถ้าใครอยากลองลองกินดูมาที่ตลาดเซฟวันนะทุกคนแม่ค้าบอกว่าข้ามคืนก็ยังกรอบเหมือนเดิมแม่ค้ากาลันเตียงนะ,นะเดี๋ยวดูหนังไกลกันนี่หนังไกลเสร็จแล้ว ชาตีอร่อยนะเนี่ยกินอย่างนี้มน้องอร่อยทอดในไหมอร่อยอันนี้อันนี้เป็นลูกค้าประจำใช่ไหมครับอ่าร้อนกินไม่ได้หรอหรออันนี้อันนี้คือลูกค้าประจำคืออร่อยนะร้านนี้เนาะเนี่ยยิ่งทอดขึ้นในไหมยิ่งกรอบอร่อยอืมใช่เนี่ยถ้าต้องซื้อต้องมาซื้อช่วงจังหวะนี้อ่ะกินเนาะ ชิมดูอ่ะลองชิมดูร้อนอยู่โอ้ยจะขึ้นแต่อไปไหมนี่ดูว่าที่สวยมากครับเนมาร้านเป็นมาร้านเลยครบแล้วขึ้นแล้วทำไมใส่ของอะไรดีคะนี่ไงข้าวไหมมีผิวกะทิคับ มีรถดีนะแต่รถดีพี่ด้วยเนี่ยผสมแป้งทำแบบนี้ตัวน,นี้ตอนเขาขายมาตั้งแต่อายุเก้าขวบอ่ะอือโอ้ขายตั้งแต่เก้าขวบเลยตอนน,อน,นี้ตอนนี้สิบขวบเออโหนีน่นะไปตะลาวใหม่มันนอนเฝ้าเฝ้ามันนอนเฝ้านี่อือ เราจะพยาการทำมันนเศ้านี ö, ่เกง้ากเลยนีดิลนะอะไรวันนี้เขาใสผมไอิมงนะเราชิมหน่อยอร่อยไหมโอ้โหอาเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเสียงด้วยอร่อย โหไงครับยอดกรอบอร่อยมันหอมคถ้ามันกินร้อนๆอย่างเงี้ยถ้ากินตอนถ้ามันเย็นไปมันแบบมันจะนึ่งเยอะหน่อยแต่ถ้าทำร้อนได้มันจะกรอบกองเราไปกินหน้าะไรันตรงนี้อันนี้อร่อยกว่าว่ามันไม่ใหม่เออน้ำไปันดีมันอาจจะไม่ค่อยกรอบเท่านี้นอืม ต ais, ้มคนได้เป็นคนหนึ่งสามคน ราคาถูกนะร้านนี้นะเจ๊คีมนะอยู่ที่ตลาดเซมบันนะน,นะเบอร์ตัวติดต่อก็ศูนย์หนสองนะศูนย์สี่ห้าเจ็ดสองสี่ห้านะนี่นะดูลูกค้านะทุกคนโอ้ลูกค้าเยอะมาก เปิดขายทุกวันมีวันหยุดใช่ปะอ๋อจะหยุดเดือนละครั้งใช่แต่ว่าอ๋อแต่ละเดือนหยุดไม่ตรงกันหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะจะหยุดแค่ครั้งเดียวฝนตกพายุก็คือไม่หยุดมาขายเหมือนเดิมจะเป็นน้ําท่วมพายุเข้าอะไรก็มาขายเหมือนเดิมนะลูกค้าเขาขาดไม่ได้อ่าลูกค้าติดแล้วนะ ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติรตามให้ช่องกอล์ฟสตีดฟูดไทนแอนดน์น,นะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละขอบคุณครับ